ผู้ฟังเอ๋ยเพิ่นว่าไฟยังหอนบ่มีทอไฟตัณหาความจริงจังของคนหายกว่าไฟห้นหอน มาติดตามกันถอนปทุมมาปทองใหญ่ จุลมณีพระบาทไทยพระไทยเมืองเสริญอุรา
ฟ้าเอ่ยฟ้าทำไมนาต้องมากลั่นแกล้งทำไมแต่งสายแนนบ่แม่นสายใยจากดึงรักให้บรรจบมาพบผัวเขาทำไมทั้งที่ใจเราไม่คิดเลยสักทียังสาวแซ่แม่ก็คอยตักเตือนบ่ลืมเลือนคุณค่าของคุณสตรีอุตส่าห์ถนอมกายใจไว้ด้วยศักดิ์ศรีแต่มาบัดนี้ไม่มีแล้วคำเยินยอ ลงมาพ่อผัวเขาบ่อ่อยลงมาพ่อผัวเขาบ่อ่อยพ่อเป็นบ่าวซ้ำน้อยละวัยรุ่นคนงามบ่อาจถามหรือนึกตึกตองแล้วมองทางใดก็แม่นเป็นไว้รุ่น คำพูดพ่อคุณวันซึ้งดึงใจให้ปวนอารมณ์ก็จวนพาใจเราลุ่มลงดูมีเสน่ห์จนเราภาวะพะวงกลายเป็นลุ่มหลงจากวันนั้นที่ได้เจอว่ารู้ดีชั่วเสียตัวให้ผัวชาวบ้านคงถูกประจานทรมานเสมอ ถึงจะถอนตัวมาไกลไม่ให้จะเจอยังคิดเสมอที่ท้อคอยกอดผัวเพอ เดินนี้แล้วยังมีแววคือต่อเดินนี้แล้วยังมีแววคือต่อใจเฮานอหัวใจนี่นอนเป็นแค่จังได้ ฟ้าเอ๋ยทำไมให้เป็นเช่นนี้มีรักทั้งทีทำไมให้มีโมทินเป็นสาวเป็นแต่มีค่าแค่ลอยผัวเขากินผู้บ่าวมีเต็มแผ่นดินเป็นอย่างนา บ่มาเกี่ยวพัน หรือเป็นน้ำสิ้นเท่านั้นหรือเป็นน้ำสิ้นเท่านั้นตะวันมาปันมาแต่งหรือแทนมาค่อยกันแกงเสแสงให้มาเหมือนอยู่ผัวพลมาวันละไม่ไผ่กันนายละทั้งไงทั้งงามเป็นเวรเป็นกรรมแท้นอนี่เป็นเวรเป็นกรรม แท้นอ นี่
ผู้ฟังเอ๋ย ปทุมมานานอกเมียแพงผู้นา
น้องกิฟเมืองเลยด้วยนะ
ทศมาทวนคนนี้กันต่างหลัง เจ็บปวดท้องหนาวหน่วงในอุทธร ลองมาไขว่าจ่าเบิ่งก่อนนะปทุมหน่อย สวมบทบาทเจ้าหญิงปทุมมาในฉากนี้ รับบทโดยนางเอกสาวน้อย Wanida มวนม้วนกับนิทานเรื่องจำปาสี่ต้นต่อได้เลยครับ
ละเอาปทุมมาน้อง เข้าเนาวังได้ปีผ่าน เป็นชายาคู่กำนำเจ้า พ่อพญา จุลมณียิ้ม ลา อุลายิ้มเอมบาน ปทุมมานงขาน อยู่บ่ด้านก็เลยทอง ปทุมมานาดน้อง ทรงพระคัน9 เดือนผ่าน เลยกำหนดมานาน ทรมานบ่น้อย โอ้ยคอยได้แต่ประคอง อดเอาเด้อ ทนเอาเด้อนาดน้อง ทองมันใหญ่ปานกระบุง คอยพยุงกายเดิน อย่าให้มัน โอ้ยคันเซโล พี่สิสมทางข้าง บ่ไก่นางบ่ต้อง วัน สิมีสุขน้ำกัน ยามเจ้าคลอดลูกแล้ว มันคือ แก้ว หล่นใส่มือ พุ่นเดเมีย โอ้ย โอ้ยน้อยโอ้ย ลันเด ปทุมมาเอ้ย
เพคะเสด็จพี่
นับตั้งแต่ที่พี่ซอยเจ้าออกมาจากกอง ซอยเจ้าออกมาจากป่า และเจ้าก็เริ่มมีท้อง9 เดือนผ่าน10 เดือนสี่เขาแล้วเนี่ยยามได้ปทุมมาสิประสูติพระโอรสหรือว่าพระธิดาให้พี่ได้เชยชมกันเองเออ
เสด็จพี่ ปทุมมาว่าลูกของเฮานะ จะต้องเป็นคนมีบุญญาวาสนามาเกิดแน่นอนจะอยู่ในขั้นนานถึงขนาดนี้เพคะเสด็จพี่
พี่เอกชิตนันละปทุมมา หรือว่าเอ๊ะ บ่เป็นเฮาสิได้ลูกแฝดกันติปทุมมา
เสด็จพี่ หมอโหนกับทำนายว่าเฮาใจลูกแฝดจังไดล่ะเพคะเสด็จพี่
เอ๊ะแต่ว่าแม่นมโกไปทางไหนเป็นอย่างคือบ่มาดูแลปทุมมากันเด็กฮะ
ไป ไม่กลับมาเลยบางกลวย ไป ดูดคุ้ยอยู่ลำลูกกา เมา เหล้าแล้วอย่าตีกันนะ ควรไปเข้าป่า ให้กระเทือน คุณพระคุณเจ้า
เป็นหยังมาส่งอารมณ์ดีแต่เดี๋ยวแม่นม
อารมณ์ดีตรบานเขาอากาศดีเนาะ
อากาศดีหยังคือเปียกแต่สัน
ฉันไปมาแต่ห้องเครื่องแหมคนเดียดเวียกเนาะพระองค์บ่เป็นคนบ่มีเวียกมีงานจะบ่สิบ่ได้มีงานมีหยังน่ะนะ
ว่าอยู่นี่มาแต่ของเครื่องที่แม่นม
มาแต่ห้องเครื่องไปหาแนวใหม่มาเหสีเหวยนี่ล่ะพระคเย
ได้อีหยังล่ะแม่นม
ผลิตภัณฑ์มาแต่เกาหลีผู้ค้า
ได้ของมาแต่นอกคนที่แม่นม
พระคเย
มันหยังพระคาเย่เดี๋ยวนี้
พี่คะนี่ล่ะ ขันผู้หญิงผู้ชายเขาเพคะพยาคากระเทยพระคเย
มันมีสรรพคุณจะไหนแม่นม
โอ๊ยขันมาเหสีเบอร์ที่จะออกลูกงายขันออกเป็นชายจะสนางามครับผมขันออกไปหญิงก็จะสวยเลิศโฉมขึ้นมาเหสีกับมอมฉันนี่แหละพี่ค่ะ
ดีมากเลยแม่นมเอ้ย
เอาไปยังนี่เนี่ย
เสด็จพี่
เอา
ปทุมมาเจ็บท้อง
ปทุมมาเจ็บท้องเอ๊ะ ว่าเป็นปทุมมาสิคอดหรือเปล่านี่ปทุมมา
โอ้ยอ่ะ
ปทุมมา เอ๊ะจังไหนนี่ปทุมมาที่ดีใจไปหมด
ดีใจพ่อบอย
แม่นม
อะไรเพคะ
ให้เจ้านำเรื่องนี้ ไปบอกเจ้าแม่อัคคีรานีของเรา
เพคะ
ว่าตอนนี้ปทุมมาเจ็บท้องใกล้สิคลอดแล้วให้เจ้าเฝ้าไปเฝ้ามาเด้อแม่นมเด้อ
ว้าวเอาไว้ตื่นไหล
ปทุมมา
ตื่นเต้นพ่อหนู
ในที่สุด วันนี้ก็มาถึงแล้วปทุมมาพี่
มาเหสี
ดีใจเหลือเกินนี่ปทุมมา
ตื่นเต้นแต่มาเหสีตอนฉันตื่นเต้นไปเหสีสิลูกออก
อดทนจังหน่อยปทุมมา
ยาแม่อาคี
พี่ก็สิได้เห็นหน้าลูกของเขาแล้วปทุมมา
ยาแม่อาคี มาเหสีโซ่ลูกออกเพคะ
อดทนจังหน่อยได้อพน้องนะ
ยาแม่อาคี
เก็บไหลแล้วผมนะ
ไม่นางอีกคน
ยาแม่สิส่งพอลูกออก
อยู่ใส่
อยู่ตำหนักผลยาแม่
ลูกของเขากันสิออกมาแล้ว
อีหลีบอก
อีหลีตัวนะ
พี่อยากเห็นหน้าลูกของพี่ใจสิขาดแล้วปทุมมา
เฝ้าไปยังโอ้ยอีสาหร่าย
ปทุมมาอดทนเอาจังหน่อยปทุมมา
สาหร่ายกับมาในหมู
เสด็จพี่เพคะ มันเป็นความจริงอีหลีบอกเพคะเสด็จพี่
อัคคีตอนนี้ปทุมมาเริ่มเจ็บท้องใกล้สิคลอดแล้วเอาจากสีอัคคีพี่ที่มอบหน้าที่นี่ให้เจ้าดูแลปทุมมาแทนพี่ได้บ่ละอัคคี
เสด็จพี่เพคะสำหรับเรื่องนี้น่ะมันเป็นหน้าที่ของผู้หญิงอยู่แล้วเชิญเสด็จพี่น่ะเข้ามาทับกันเถอะเพคะเสด็จพี่คะ
ดีมากอัคคีเอาล่ะท่าสีท่าสาแต่เรื่องนี้ผ่านไปได้ด้วยดีนะล่ะก็ เราสิมีรางวัลให้พวกเจ้าอย่างงามสอยกันดูแลเป็นอย่างดีเด้อแม่นมเด้อ
ขอพระทัยเพคะเสด็จพี่คะ เสด็จพี่เพคะสำหรับทางนี้น่ะเสด็จพี่ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวทางนี้น่ะอัคคีน่ะจัดการเองเพคะ
พี่อัคคี โอ้ปทุมมาแม่ปทุมมาเจ็บท้องพี่
ขอ เก็บหลายมาเต้เก็บทอง เก็บหลายมาเต้ อีขี้ขามึงอย่าทำอ่อย มึงลงมาเนี่ย ลงมาเนี่ย
คือเห็ดกันแห้งแท้ โอ้ย
มึงลงมาเนี่ยมึงอย่าทำอ่อยมึงอย่าทำอ่อย แม่หมอ ได้เวลาทำคลอดแล้วนี่
มาแล้วมาแล้วผู้ใดคือส่งห้องแห้งแถวบ่แม่นสิออกอีหลีตีลูกก็ได้ ปาดมาท้องไงคักแต่สิออกอีหลีตัวลูกนี่แม่เอาเบงไปคะเบง
โอ้ ย แม่หมอฉันว่าแม่นผู้สิส่งพระคลอดลูกแม่
เอาผู้ใดคลอดขนาด
พูดแม่เนี่ยแม่ปทุมมาพูดแม่
โอ้บ่แม่นเจ้าดอกตี
บ่แม่
ข่อยกะว่าอยู่ข่อยมาเฮ็ดคลอดคนข่อยบ่ได้เฮ็ดคลอดคุ้ย
วะ
มึงมองไม่ตาบ่เดี๋ยวนี้เหรอ
ใส่ละผู้สิออกลูก
พูดดิ
อุ้ยทำอกทำใจดีๆนะเพคะเดี๋ยวก่อนสิทำคลอดแม่หมอสิปิดตาก่อนนะเพคะ
เอาเมืองนี่ครับปิดตานั่นเตียวรีบ
เอาต้องปิดไว้เอาเนี่ยมาบังทำไมเร็วๆคนสิออกลูกแล้วใกล้สิออกแล้ว
ปิดแล้วปิดตามันไปแล้ว
ทำอกทำใจดีๆนะเพคะเปลี่ยนแม่ไม่แม่เมียเจ็บเนี่ยปวดเนี่ยกระวดกระทนเอานะเพคะ เอาเบงเพคะเบงเอา ฮือ ทำอกทำใจดีๆเพคะเอาเบงเพคะเบงเอา
ออมแอม
ฮือ ใกล้แล้วเพคะใกล้แล้วเอาเบงอีกเพคะเบงเอา
มีคนมาบอกออมแอม
ฮือ
เบิ่งต้นทางดีๆเด้อออมแอมเด้อ ฮะเสียงเด็กน้อย แม่หมอ ได้แล้วบ่แม่หมอ
ได้แล้วผู้ค่ะ
<laughs> แม่หมอ คันได้แล้วนี่แม่หมอนี่ต้องเฮ็ดตามแผนที่เฮาวางไว้เด้แม่หมอ
เอาตามแผนเลยบอกเพคะ
เอาตามแผนที่เฮาวางไว้เลย
อุ้ยเรื่องนี้บ่มีปัญหาว่าแต่เงินถึงเพคะแต่ว่าสำหรับเด็กหน่อยสี่คนนี่เฮ็ดยังไงดีเพคะเนี่ย
ฮะ ลู
ลูกนี่แหละ
กของมันนี่บัดติ
แม่นเพคะ
แม่หมอนี่เอาไปลองน้ำให้มันตายเลยแม่หมอ
เอาล่องน้ำเลยบอกเพคะ
เอาลองน้ำให้มันตายเลยดิ
อุ้ยบ่มีปัญหาว่าแต่เงินถึงเพคะ
เฮ็ดให้มันได้นะ
ออกลูกทีเดียวรวยเลย
มึงเฮ็ดไม่ได้หรอกว่ามึงข้อขาดโอ้ยอีบัว มึงไปเศร้าที่แตกอย่างเดียวนี่เหรอ พวกสูนี่ห้ามน้ำเรื่องของกูนี่ไปเพ่งพายเขาเดูนะ ถ้าพวกสูไปเว้านี่พวกสูสิคอขาดเข้าใจปะ
เสด็จแม่เพคะ ในช่วงระหว่างตอนเนี่ย เหสีปทุมมากำลังสลบสลายหม่อมฉันคิดว่าควรจะทำตามแผนของเสด็จแม่จะดีกว่านะเพคะเสด็จแม่
เอาตามแผนแล้วบอกออมแอม
เพคะ
ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวพี่คะเดี๋ยวพี่คะออกมาหาขี้นะเพคะ
ตาย ตาย ผู้ใดตายกันเดี๋ยวอัคคี ลูกของพี่อยู่ใส่กันเดี๋ยวอัคคี
เสด็จพี่เพคะ สินี้ผู้ใดตายแล้วเพคะเสด็จพี่เดี๋ยวนี้นะน้องปทุมมาเมียแก้วเมียแพงผู้วนา
ลูกของพี่อยู่ใส่กันเดี๋ยวอัคคี
มันปัดสู้ลูกนั่นเป็นหมาหน่อยสีตัว
ฮะ
ถ้าเสด็จพี่บ่เสียเสด็จพี่น่ะกระทอดพระเนตรที่ละเพคะว่ามันเป็นความจริงบ่เพคะเสด็จพี่
นี่อัคคี นี่มันบ่เป็นเวลาสิมาล่อเล่นนะอัคคี ลูกของพี่อยู่ใส่กันพี่นี่อยากเห็นหน้าลูกของพี่ใจสิขาดเลยอัคคี
เสด็จพี่เพคะ ม่อมฉันนี่บ่ได้ล่อเล่นนะเพคะม่อมฉันนี่ยังคิดเลยว่าน้องปทุมมานี่อาจจะเป็นเปรตเป่าพ้องผี มีหนำซ้ำน่ะชาวบ้านชาวเมืองอยู่นี่แต่เขายังเล่อเลยว่า น้องปทุมมาน่ะ ออกไปหาเที่ยวเล่นน้ำซุปหมาอยู่ใต้ล้าง ให้หมูหมาต่อคนแรงเศร้าอยู่บ่เศร้าจังไหนเพคะเสด็จพี่
แม่นล่ะเพคะ
เสด็จพี่เพคะ เป็นแบบนี้นะ เสด็จพี่นะเอาไว้ในวังของเฮาบ่ได้นะเพคะเสด็จพี่ ขั้นขืนเสด็จพี่เอาไว้นะ น้ำที่ท่วมฟ้า ปลาสิเล่ากินดาว ชาวเวียงวังสิเล่าตายเหมิดเกลี้ยง เสด็จพี่ไหมคะ เป็นแบบนี้นะเอาไว้บ่ได้นะเพคะเสด็จพี่ หม่อมฉันนะ อับอายอับอาย
เมโนโกะ
เพคะ
ในฐานะที่เจ้านี่ เป็นถึงคนใกล้ชิดของปทุมมา ที่อัคคีว่ามาทั้งหมดนี่ มันเป็นความจริงหรือไม่
ตอบมาไหมอีกบ
มันเป็นความจริงตามที่ย่าแม่ตัดสั่งน่ะล่ะเพคะ คุณพระคุณเจ้า
มันที่เป็นไปได้จังไหนกันเนี่ยฮะ ลูกพญาออกมาเป็นหมา อาสีท่าสา
ไปคะ
ปลุกนางขึ้นมาให้เราถามเดี๋ยวนี้
เหสี ปทุมมาเพคะส่องพระฟื้นไหมเพคะเสด็จ
เสด็จพี่ ลูกของเฮาเป็นจังไหนแน่เพคะเสด็จพี่ ลูกของเฮาน่ะเป็นหญิงหรือว่าเป็นชายเพคะเสด็จพี่
ลูกเหรอปทุมมา
เพคะเสด็จพี่
ปทุมมาถามหาลูกเหรอปทุมมา ปทุมมาแหกตาเบิ่งที่ละปทุมมาหน่อย แหกตาเบิ่งเลย อัคคีบอกพี่มาเบิดแล้ว ว่าปทุมมาออกลูกมาเป็นหมาหน่อยทั้งสี่ตัว
บ่จริงเพคะเสด็จพี่ เสด็จพี่ มันเป็นไปบ่ได้เพคะเสด็จพี่ ในเมื่อปทุมมาเป็นคนเสด็จพี่ก็เป็นคนลูกจะเป็นหมาได้จังได ตอนปทุมมาคลอดปทุมมาได้ยินเสียงลูกน้อยไห้ลูกปทุมมาเป็นคนมาเป็นหมาเพคะเสด็จพี่
เสด็จพี่ เสด็จพี่นะฟังหม่อมฉันก่อนนะคะเสด็จพี่
เสด็จพี่
มันบ่มีดอกเสียงเด็กน้อยน่ะนะมีแต่เสียงหมาหน่อยสิโตนะเสด็จพี่
บ่จริงเพคะเสด็จพี่
เฮ้ย ว่างดิ ว้าวอยู่เดียวนี่มึงหามากูดิเอาหมาหน่อยมาสับเปลี่ยนลูกของมึงมาเหรอ
เสด็จพี่
เสด็จพี่ อากีบอยอมอากีบอยอม
ปทุมมาถึงใจลายแน่นอนพี่คะเสด็จพี่ลูกปทุมมาเป็นคนบ่แม่นหมาพี่คะเสด็จพี่
หม่อมฉันว่าได้ใส่หลายนะเพคะเสด็จพี่คะเสด็จพี่นะอย่าไปเสือนะเพคะเสด็จพี่
บ่จริงเพคะเสด็จพี่
อีปทุมมา มึงสิบอกกูมาหรือไม่
เสด็จพี่
หรือว่าที่ลูกมึงออกมาเป็นหมาเช่นนี้
บ่จริงเพคะเสด็จพี่
ย้อนว่ามึงนี่ ลงไปสมสู่กับหมามาติฮะ มึงลงไปสมสู่มากับหมาแม่นบ่ อีปทุมมา มึงนี่มันไฟต่ำสิดี
เสด็จพี่ ปทุมมาบ่เคยนอกใจเสด็จพี่ ลูกปทุมมาที่เป็นหมาได้จังไดปทุมมาบ่เตือว่าลูกปทุมมาที่เป็นคน ปทุมมาถึงใส่ลายไปก็เสด็จพี่ลูกปทุมมาอยู่ใส
เสด็จพี่ ปากที่บ่เคยใส่ลายผู้ใดนะเป็นก็เสด็จพี่ขาเสด็จพี่น่ะอย่าไปเสือนะเป็นก็เสด็จพี่
นี่ปทุมมา มึงอย่ามาทำหน้าเสือมึงคนสัวบอกกลัวตาย หมานยาหลายให้กูหลงลำเอามาไว้ เป็นผีภัยอยู่กลางดาวหรือวิญญาณพวกสัตว์ป่า
ปทุมมาเป็นคนไหมคะเสด็จ
จำแรงมาหลอกล่อพอได้เขานั่งเมืองสิฮะ มึงที่บอกกูมาหรือเปล่า ว่าหมาทั้งสี่ตัวออกมานี่ มันเป็นย้อนมึงลงไปสมสู่กับหมามาเป็นบ่
ฟ้า ฟานฟ้าฟาดดี
อับอายสิ้นดีดิเว้ย
แตกเป็นเสียงทางหัวใจ เด้ อ กามอีหยังคอยนา จำมา น วิบากรรมความพ้น บ่ทันโดน มาพอ เมื่อ
มึงมาถามหาเวรหากรรมอหย่างกันเหรอ
ลาผัวนาง เอ๋ย ปฐมมา บ่ได้เป็นคือดังเห็นที่เขาเว้าดอกว่ามา
เสด็จพี่ หม่อมฉันบ่เคยใส่ลายนะเพคะเสด็จพี่
อย่ามาแตะเนื้อต้องตัวเรา
ละนางบ่ได้ตัวตา
โอ้ยไม่เสีย
ละนางบ่ได้ตัวตา เป็นผีหาดอกตาตาลดิโน ละบ่ แม่นดวงวิญญาณ อยู่ป่าไผ่ มาลวง เลย ละบ่ ต่อพอ ใยลงเสือ นางเป็นคนดอกคือ
มึงเป็นคนคือหมูปทุมมา มึงมันเป็นคนคือหมู แต่ว่ามึงไฟต่ำมึงลงไปสมสู่กับหมามา
บ่จริง
ลูกมึงจะออกมาเป็นหมาเช่นนี้
ลาพ่อนาง เอ๋ย ลูกเป็นหมานางบ่ เป็นไปได้ดอกจังเดิน
มันสิเป็นไปได้จังไหนอะฮะ แต่มันเป็นไปแล้ว
ลาคัน บ่รับเลี้ยงไว้ เห็นฟ้าเป็นมา เมีย ที่ขออำลา เอามา นอไป ลาเพียงอย่านำเอา นอไปค่ะ แม้นเป็นมา สิเลียว ลาผัวนาง เอ๋ย ลาบุญนางมา สำนี ขอลา แล้วละพี่เอ๋ย น้อพี่เอ๋ย เสด็จพี่ กันเสด็จพี่เห็นว่าปทุมมาบ่ดี ปทุมมาออกลูกมาเป็นหมา ปทุมมาพร้อมกับลูกหมาของปทุมมาขอทูลลาเสด็จพี่ไปตามกรรมตามเวรไปกับเสด็จพี่
ปทุมมา
เสด็จพี่
โอ้ เพื่อนเอากันคือเก่านั่นแหละเพื่อนรักกันเหลือเกิน
มึงอย่ามาเอา
มึงจะหูอีหยัง
ปทุมมาหูบัว ตั้งแต่มือที่พี่ซอยเจ้าออกมาจากกอง
แม่นเพคะ
ซอยเจ้าออกมาจากป่า ให้เขามาอยู่ในเวียงในวังน้ำกัน พี่หวังน้ำเจ้า หวังน้ำเจ้าหวังว่าให้เจ้าสิมาเป็นถึงแม่บ้านแม่เมือง
นั่นเพื่อนคุยกันมาแต่ในป่ามึงจะหูอีหยังสูอยู่เมือง
แล้วเจ้าก็มีลูก พี่นับมือนับเวียน9 เดือน 10 เดือนอยากเห็นหน้าลูกใจสิขาด
เพิ่นจ้างกันแต่ยังเจ้าของบ่มีลูกเนาะ อิจฉาตาร้อนทุกคน
มื้อนี้มันสมควรที่เป็นมื้อที่ดีที่ดีใจที่สุด แต่มันเป็นจังสี่ได้จังไดปทุมมา
ใส่ได้เนาะ
พี่ผิดอย่างปทุมมา เจ้าจังหักหลังพี่ได้ลงครัว มึงออกไป มึงขาบลูกขาบเต้ามึงออกจากเวียงจากวังกูไปเดี๋ยวนี้
มึงเป็นได
ก่อนที่ไฟฟ้าราษฎรของกูสิมาเห็น กูนี่อับอาย กูสิให้เวลามึงแค่อรุณลูก ให้มึงคาบลูกคาบเต้ามึงออกจากเวียงจากวังกูไป อักคี
เพคะเสด็จพี่
อีสิมอบหน้าที่นี้ให้เจ้า เป็นคนจัดการกับอีผู้หญิงคนนี้
เสด็จพี่
คนกะลีบ้านกะลีเมืองจังมัน บอกคู่ควรสิมาเป็นถึงแม่บ้านแม่เมือง บอกคู่ควรสิมานั่งเฮียงบัลลังก์แทนน้ำพี อีสิมอบหน้าที่นี้ให้เจ้า เป็นคนจัดการมัน บอกว่าเจ้าเสี่ยวมันโยนออกไปนอกเวียงนอกวัง หรือว่าเสี่ยวมันไปประหาร
เสด็จพี่
พี่ก็บอสน เพราะว่าพี่บอกมันแล้ว
เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่นะ มารู้ตอนนางปทุมมาบอกเพคะเสด็จพี่ พ่อมึงตายมึงคือหัวข้างแท้
โอ้ย พ่อหม่อมฉันไม่ได้ตายเพคะเสด็จแม่
มึงหัวสิแตกยังสัน
โอ้ย ก็หัวย้อนว่าเพื่อความสะใจของเสด็จแม่ไงแหละเพคะเสด็จแม่ ต่อไปนี่เสด็จแม่ของหม่อมฉันน่ะสิได้เป็นไงเป็นโตแต่เพียงผู้เดียวในเวียงในบ้านแห่งนี้ไงแหละเพคะเสด็จแม่
จังสันบ่ออมแอม
จ้า
เอ๊ะมาโทรมา
เอามาเลยเพคะ
เอ๊ะเจ๊คะ
เนี่ย
เอ๊ะนะหมายเจ้าตัว
มึงเป็นไหน
ในเวียงในบ้านแห่งนี้น่ะ มันจะต้องเป็นกูแต่เพียงผู้เดียว
เจ้านะผมว่า ว่าแม่นรถขี่ยางรถบรรทุกโอ้ยแม่นรถขี่ยางรถบรรทุก
มานี่นะ ไอ้มึงนี่ นึกหาพ่อแก้ว แม่แก้วมึงไง มันบ่มีผู้ใดมาช่วยเหลือมึงเลยดอกมือนี่นะ ว้าว ว้าว กูที่ฆ่ามึงนี่ด้วยน้ำมือของกูเอง
ขามาด้วยเพคะ
เก๋เก๋ค่ะ เอามาใช่แล้วมาหลอด
ครับ
มาเอาอีขี้ขานี่ไปประหารเดี๋ยวนี้
ตายแล้วนะ
ก่อนกูที่ฆ่ามันตาย
เอาเพิ่นไปเฮ็ดอาหารตีเด่นแม่
กูบอกว่าไปประหารไปประหารไปประหารได้ยินมาหลอด
เหลือตัว ออก
มึงต้องให้ได้คันเฮ็ดบ่ได้ระวังคอขาด ก่อนฟังสมรอให้เบิด
ออกลูก
นี่ลูกมึงนี่
ออกลูกมา ออกลูกมาไฟกับบ่ได้อยู่ หมดลูกบ่ท่านเขาบ่แม่นหนีจีคอตะมองแล้วเจ้
โอ้ย ถอดออกสนมพ้อยปลดเครื่องโซ่มันออกแอมันใส่เด่นเสื้อผ้าหน้าแพร่ดีๆออกไปจะได้ยินบ่อามาหลอดอามาเชิด
ได้ยินแต่ว่าบ่เบิ่ง
บ่ต้องมาเบิ่งกันไหนเอามันไปมาคานอกเวียงนอกมันโดยเฉพาะอีห่านี่ อีกินบ่ขี้อืดปืดเนี่ย อีโยนี่นี่
โยนี่แม่มึงติ
ฮะ
โยโก
โยโกบอกมากูเข้าใจมึงว่ามึงซื้อว่าโยนี่ไปแม่นบอก
โยนี่แปลว่าหนีมึงสุดที่
โอ้ย จะไหนกล้าซื้อว่าโยโกให้กูถามจากใจเบิ่งกันน่ะ
หน้ากูคือญี่ปุ่นเนาะกูไปอยู่5 ปีผู้ญี่ปุ่นน่ะ
จะไหนครับว่าหนาคือญี่ปุ่นเดี๋ยวมันก็คักวนภาษากระจายอีหาหมกมึง
ใส่หน่อย
โอ้ มึงด่ามันเจ๊เจ๊เสียเจ้าบาทก็ตะก้อนเข้าไปด่ามันแสบๆให้กูจะค้ำมึงกันนะ
ด่าแสบๆได้ตี
ด่ามันโอลีฟด่ามัน
ได้เลย
เออ
มึงตายบ่อีบอกพี่ป้องคอตามึง
โอ๊ย
นั่นหยัง
อีแห่แหบคอมึงเอ้ยเนาะ
เอาเมื่อกระบอยกูด่าแสบๆเนาะ
มันแสบมองได้
บอกพี่ป้องคอตานั่นเด้
แม่มันนี่บัดได้แท้แสบอีดีบักพี่ฟงเขาตายอีแม่
มึงตัดเสียงกูเถอะ เสียประสบการณ์กู
โอ๊ยบัดได้แท้บักฟิกวงเขาตามันแสบเนาะ อีมา
บอกเขาแย่งแสบ
อามาเชิดอามาหลอด
ครับ
หมู่เจ้าสองคนได้ประหารปทุมมาคือคำเพิ่นว่าอยู่บ่
อย่าแม่ ที่แม่เพิ่นสั่งประหาร พวกผู้ข้าก็จำเป็นต้องประหารแล้วอย่าแม่ ผู้ข้าคืนมาเลย ก็จะผู้ข้าดีข้อข้าอย่าแม่
มาเชิด
อย่ามาหลอด
เจ้านี่ เป็นหยังจังเป็นคนแน่ละคุณคน เป็นหยังจังลืมบุญคุณคน
บุญคุณยังหลอด
ปัดโท
ค่อยลืมแล้วไม่ยัง
ข้าวนั่นเด้
ข้าวไทย
ข้าวเมียเจ้าสิขาเจ้าไต
ไปหยัง
ว่าเจ้านี่ ไปนอนรีสองรีสอร์ท เจ้าจำว่าได้ติเพิ่นก็เคี้ยให้ฮะน่ะข้าวนั่นแหมข้าวนั่นแหม
ข้าวไหนอีก
ข้าวบักเท่น่ะ มันเอาถุงยางใส่กระเป๋าเจ้า บักจ้อยนี่เอาสบู่กับเชมพูใส่กระเป๋าเจ้าน่ะ
ผิดแล้ว
ไม่ยัง
บักจ้อยเอาถุงยางบักเท่เอาสบู่ โอ้ใจเล่นเจือ
บักจ้อยเล่นเจอผู้กองเนี่ย โอ้น้ำมันไหลติ
เนี่ยพอออกอะไรเงี้ยเขาดิพัง เปียงหักนั่นครับแม่
มาเชิด คอยว่าเอาสิไป
เอาจังไหนหลอด
เขาบ่ต้องประหารเพื่อนดอก
ไปตั้งไหนซะ
หนีจากนี่ไปเลย ไปตายเอาดามหน้า
เขาจะเสียมาแล้ว
แมน
หนีจากบ้านจากเมืองนี่ไปเลยเนาะ
แมน
บ่ต้องประหารไปเก็บข้าวเนี่ย
แมน
ออกจาก
มันบ่มีดอก คนออกลูกเป็นหมา
บ่มีดอก
ที่ต้นซาดเพิ่น
เรื่องนี้มันต้องมีแพงหลังงำ
เงื่อนงำ
เออเอาจังสิเด้อยาแม่ผู้ขาที่มาประหารยาแม่ด้วยสิพายาแม่ออกจากบ้านจากเมืองนี้ไป
แม่นแล้ว
ปลอมตัวเป็นสามัญชนคนธรรมดาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียงพ่อผู้ขายาแม่
เปลี่ยนว่าจังไดล่ะอามา
โอ้ย เพิ่นออกมาจากกล่อง เขาต้องตั้งซื้อมันคล้องจองกับกล่อง
เออคือ
ซื้อไหนคือ
สแน่
มาสร้างหลายแถว มันบ่คล้องจองนี่มันต้องจังสี่ไหมออกมาจากกล่องต้องค้ำกล่อง
ห้องกล่อง
เออ
กล่องบ่ไม่ล็อกกล่อง
บ่
เอาสิได้ยังไงยังไงสิคำกล่องเด้อผู้ขาผู้ขาที่ไปฝากไว้น้ำฟ้าแฝดผู้ขา
เอา
อยู่มังกันตะข้ามแม่แล้ว
ไผฟ้าแฝดเจ้า
จ่าหมูรวยหลาย
โอ้
หมูกะหลาย
หมอเนี่ย
แม่แต่ว่าเป็นจะสั่งจะหน่อย
ไป
ไปรีให้ละ
เอาออกจากเวียงจากบ้างคอยกับสินี้
เดี๋ยวกลับมาหานี่นี่ค่อยมาก่อน
ว้ายจะมาต่อ
มันซื้อย่อกกกูสั่งกันซื้อย่อกโกนะ
ไว้เปลี่ยนซื้อใหม่ก็ได้
เอาซื้อเลย
เป็น